วันนี้ผมมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด ห้า วัน วันแรกผมก็ใช้โต๊ะครับ แต่ผมลืมไปว่าผมไม่มีอาวุธอะไรทั้งนั้น ผมไม่มีไม้แม้กระทั่งอันเดียวอยู่ในตัว ผมก็เลยต้องวิ่ง และหลังจากนั้นผมก็ได้เจอไม้และแบตก็เหลือสิบห้า หลังจากนั้นผมก็ได้ตัดต้นไม้ ตัดไปเรื่อยๆ แต่แล้วกลับเป็นว่าเพื่อนผมก็ได้เอา pickaxe ธรรมดามาให้ผม หลังจากนั้นผมก็เอา pickaxe นั่นไปขุดหินต่อ หลังจากขุดเสร็จ ผมก็ได้วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งหาที่หล่น และตอนนั้นผมก็ได้คิดจะ craft ของของอันนึง แต่ผมลืมไปว่าผมนั้นไม่มีของอะไรในตัวเลย ผมคิดจะ craft กระเป๋าหรือไม่ก็ดาบคาตานะ แต่ผมก็ไม่มี หลังจากนั้นผมก็ทำการเดินกลับบ้าน แต่เพื่อนก็ให้ดาบหินกับผมเนื่องจากผมหิว หลังจากนั้นผมก็คิดว่าจะทำดาบคาตานะไม้โง่ๆขึ้นมา และผมก็ได้ดาบคาตานะโง่ๆไม้อันหนึ่งมาแล้ว และผมคิดว่าผมจะทำดาบคาตานะไม้โง่ๆให้กับเพื่อนผมด้วย แต่ผมกลับโดนซอมบี้โง่ๆตบตายเนื่องจากผมไปเข้าห้องน้ำ และผมก็ได้เกิดใหม่แล้วก็วิ่งไปเพื่อจะไปหาเพื่อนผม และก็ให้ดาบไม้โง่ๆที่ผมทำขึ้นมาให้เพื่อนผม และหลังจากนั้นวันแรกก็ได้ผ่านพ้นไป ตื่นมาวันที่สองผมก็ได้เริ่มออก หลังจากนั้นผมก็ได้ไปขุดแร่หาของอย่างเช่นเหล็กเพื่อไปทำดาบวิญญาณ แต่มันต้องใช้เหล็กเป็นจำนวนสามก้อน เลยต้องขุดไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นผมก็วิ่งไปให้โดนไหม้ตาย และผมก็ข้ามเกาะมาเพื่อหาถ่าน และหลังจากนั้นมันก็ได้เริ่มมืดขึ้น ผมก็เลยตัดสินใจที่ว่าจะทำบ้าน
หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการลงเหมืองอย่างเมามัน
พอถัดมาอีกทีก็เช้า และเพื่อนผมก็ได้เจอเลวีนที่มีไอ้พวกบี้หลายตัวเลย หลังจากนั้นผมขึ้นมาอีกทีก็เปลี่ยนเป็นวันที่สี่แล้ว และผมก็ได้เจอประตูเนเธอร์พังแล้วอยู่ ตัดมาอีกทีเพื่อนผมก็กำลังพยายามจะสร้างประตูเนเธอร์ขึ้นมา กว่าผมจะสร้างเสร็จก็ตัดมาอีกทีวันที่ห้าซะแล้ว ไปกันเลย พอถึงเนเธอร์แล้ววันนี้ก็คงต้องจบลง ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้นะครับ โปรดติดตามตอนต่อไป วู้